วันนี้วันพุธนะครับ ผมก็พยายามเดินหา บอนสีเขียวที่ จะดูสะดุดตา หรือว่าแบบเขียวจ๋าๆเลยนะครับ มาให้ทุกท่านแฟนเพจรังบอนคอนหวันชมกันนะครับ แต่ว่าเดินไปเดินมานะเห็นแต่บอนด่างเขียวขาวนะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะเบื่อ ก็เลย ไปเดินทั่วๆเลือกหาค้นไปค้นมานะครับ มาเจอต้นนี้ ดูสภาพ ดินนะครับ <laughs> เน่า เละเทะนะครับ เน่าเละเลย ไม่ได้เปลี่ยนดินมาประมาณเป็นปีแล้วนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ย้ายที่ไปย้ายที่มา เดี๋ยวท่านจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงเอาต้นอะไรมาให้ดูดินเน่าๆ <laughs> นี่มีลาขาวลาเขียวเต็มหมดเลยนะครับ <laughs> แต่เขาก็ยังอยู่ได้ ดูใบเขาดิครับ ไม่ได้สวยงามอะไรเลยนะครับ เหมือนบอน พื้นๆทั่วไปเลย เป็นใบทรงบอนใบไทยแล้วก็มีเม็ดกระจัดกระจายเล็กๆน้อยๆแต่ที่ผมสะดุดตาก็คือ ใบนี้ของเขาครับ ใบนี้ของเขา ผมสะดุดตาก็เพราะว่าอะไรวะ บอนอะไรเดี๋ยวมันใบออกกลมใบออกแหลมในต้นเดียวกัน หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าดินไม่ดีก็เลยเพี้ยนนะครับ แต่พอมาดูชื่อท่านนั้นแหละครับ ต้นนี้นี่ก็คือแม่เมืองเกาะเกร็ดด่างนะครับ ผมผสมกับทับทิม สยาม บอนบ้านๆเลย ทับทิมสยามนี่เป็นบอนเก่านะครับ บอนเก่าที่ลักษณะเขาก็คือจะเป็นแดงๆเนี่ยนะครับ ติดฝักมาได้ฝักใหญ่ ดอกใหญ่เยอะมาก ปลูกขึ้นมานะครับโอ้โหความเป็นทับทิมแรงจริงๆ แทบจะไม่ด่างเลย <laughs> มีด่างน้อย ก็เป็นประมาณอย่างเงี้ยครับ แต่ใบเล็กนะครับพอออกใบเล็กมาก็เขียวๆ เม็ดๆเขียวๆผมก็เลย ไม่ใส่ใจเลย กระถางที่ปลูกรวมเยอะๆเยอะๆเม็ดเมล็ดนะครับ ก็ปล่อยให้มันโตเองไม่โตเองนะครับ อันไหน พอมี ทรงๆหน่อยก็ดึงออกมาปลูกอย่างเงี้ยดึงออกมาสัก 3-4 ต้นหนึ่งนะครับดึงออกมาเพื่อลองดู ว่าโตแล้วจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เขาแสดงแล้วใช้เวลาเป็นปีเหมือนกัน นี่คือ หน้าตา <laughs> อีกแบบหนึ่งนะครับ จะเหมือนอึ่งหรือเหมือนอะไร ที่เขาเรียกกัน บอนอึ่ง ใบนี้ก็แสดงความผสมออกมาให้เราเห็นแล้ว ระหว่าง เมืองเกาะเกร็ดกับทับทิมสยามนะครับ เพิ่งจะเป็นใบชมพูที่มีกัดๆอย่างนี้แรกๆนะครับ แต่หลอดใหม่มานี่มีชมพูมาแล้ว มีชมพูให้เราเห็นแวบๆแล้วก็คงจะกัด ในสีแดงไล่ออกมาเหมือนทับทิมสยามนะครับ แต่ความที่เป็นเกาะเกร็ดเนี่ย ก็คือ การด่างของเกาะเกร็ดนี่ผมยอมรับเลยว่า ผมผสมแล้วได้ต้นแปลกๆเยอะนะครับ มาดูตรงนี้นี่ จะเป็นอึ่งหรือจะตะปุ่มตะป่ำหรือจะยังไงก็ตามนะครับ เราก็ได้ ของผสมของใหม่มาแล้วครับ เดี๋ยวจะฟอร์มต้นนี้ดินเน่าๆนี่ก็จะเอาทิ้ง <laughs> เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ลองดูเลยว่าใบต่อไปเรื่อยๆจะเป็นยังไง ฟอร์มทั้งต้นจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหแล้วหาไม่เจอแล้วด้วยนะครับ ไอ้ที่กระถางใหญ่ๆที่รวมๆอยู่อ่ะเขายุบหายตายไปบ้าง แล้วก็ไม่ได้แยกออกมาปลูก เยอะนะครับ มีต้นนี้นะครับ ที่เป็นบอนผสมที่อาจจะดูธรรมดาแต่ก็ว่า เขาอาจจะกัดสี ในอนาคตนะครับ ก็ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับวันนี้ดูบอนเขียวจริงๆรังบอนสีเขียว บอนสีเขียวที่ รังบอนคอนหวันผสมได้นะครับ ฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวมีต้นไม้สวยๆบอนสวยๆผมลงให้ชมอีกครับ